ไม่รู้พี่ได้ตามอันนี้ CPALL สาขาในกัมพูชาจะได้รับผลกระทบมากไหมครับจากภาวะสงคราม
อ๋อ ครับ ก็มีคำถามประเด็นนี้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ตอบด้วยความสัตย์จริงเลยนะก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันนี่พูดตรงๆนะแต่ว่าเพราะว่า ก็อาจจะไม่พี่ยังไม่ได้โทรไปถาม IR ของบริษัทเนาะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวงบ Q2 จะประกาศแล้วเบิร์ตพี่มั่นใจ 100% ว่าเดี๋ยว Opp Day เนี่ยนะครับเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในเดือนนี้เบิร์ตเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับนะใน Opp Day เนี่ยน่าจะมีคนถามไม่
อืม
ต่อให้ไม่ถามนะพี่ว่าเขาตอบนึกออกไหม
อืม
ประมาณนี้นะครับก็
มีกี่สาขาในกัมพูชา
ในกัมพูชาตอนนี้มี100กว่าสาขาครับเบิร์ต140มั้งประมาณนี้
โอ้โฮเยอะเว้ย อืม
ครับครับ140 100กว่าสาขาแน่นอน
อืม
ก็ประมาณหนึ่ง
แล้วก่อนหน้าเขา perform เป็นไงในตอนที่ยังไม่มีเรื่อง
กัมพูชาใช่ไหม
อืม
ฮะก็ ตอนไหนนะเขาเพิ่งมีเรื่อง
ตอนที่ยังไม่มีเรื่องอะตอนที่ยังไม่มีสงครามยังไม่มีปัญหากันเนี่ย
อ๋อ ก็โตดีมาก ในกัมพูชานะโตดีมากขยายสาขาแบบโอ้โฮกระหน่ำมากพี่บันทึกข้อมูลเอาไว้ทุกไตรมาสเบิร์ตว่าเขาขยายสาขายังไงบ้างในกัมพูชานะ เออ
อืม
ก็เรียกได้ว่าขยายแบบ โตดีอะเรียกได้ว่าเป็น Growth Engine เลยดีกว่าเออพูดตรงๆเลยเป็น Growth Engine ของ
โอ้โฮ
CPALL เลย
อืม
เออประมาณนี้นี่ก็น่าเดาอยู่เหมือนกันนะเบิร์ตพูดตรงๆนะ ว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะเออแต่ถ้าให้เดานี่เดานะเดานะเดาลึกๆนะส่วนตัวคิดว่า ควรจะกระทบน้อย <coughs> ควรจะกระทบน้อย เพราะว่ามันอาจจะเป็นชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยเสียเยอะใช่ไหมครับประมาณนี้
เออ ทหารไทยเขาก็ไม่ได้ไปยิงใส่เซเว่นเขานี่
ใช่ครับใช่
<chuckles> เออ
อ้อตอนนี้กัมพูชามีล่าสุดตอน Q1 116 สาขา
เออ
อา ครับปีที่แล้วขยาย30สาขาปีที่แล้วนะครับนี่ก็เรียกได้ว่า2ปีที่แล้วเนี่ย80เพราะเป็นปีแรกนะที่เข้าตลาดไปอะไรเงี้ย80สาขาแล้วปีที่แล้วก็30เรียกได้ว่าเติบโตใช้ได้เลยปีนี้ก็น่าจะเติบโตเยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม อืม อืม
<coughs>